อ๋อนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Sky Easy ใน Easy Sky นะครับ ก็จะมาเริ่มลองทำดูนะครับ เฮ้ย หมูอะไรวะ ก็จะเริ่มลองทำดูนะครับ ก็เป็นคิดขึ้นเองครับ โปรเจกต์สักอย่างหนึ่ง ก็คือมาแบบแจกเซิร์ฟนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แจกเซิร์ฟธรรมดา พวกเซิร์ฟที่เข้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่แบบใช้เน็ต เฮ้ย ทำไมยังเป็นอย่างนี้อยู่ เออ นะครับ ก็แบบเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ก็ครับ Minecraft ก็ทำง่ายๆด้วย P Master นะครับ ก็ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็ต่อกันเลยนะครับ ก็ไม่เรียกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ทำไมเป็นสีดำครับ ไม่ต้องสงสัยเขียนไม่พอครับ นะครับ อันนี้ก็อ่าดูไว้เลยครับ ย้อนหลังดูก็ได้ครับ ก็เป็นแบบ survival เออ survival เออ ไม่ทันย้อนหลังนะครับ อันนี้เป็น เอส จี พี เค ก็เป็นของพวกไลโบสนะครับ ไลโบสนะครับ แจกแค่สามเซิร์ฟก่อนนะครับ ขี้เกียจเขียนมากๆอ่ะ ต้องเขียนสีด้วยนะครับ แล้วนี้ทำไมถามว่าพอร์ตถึงมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็นลีดใช่ปะ พอลีดเสร็จปุ๊บอะ อ้าว ซี ซี ไม่พอครับ ต่อแม่ง เอาพอมายัดอะ โอเคครับ ได้เขียนใหม่แน่นอนครับ โอเค เขียนใหม่แน่นอนนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับของผม ก็กดตรงนี้ครับ เพราะว่าดูไม่ทันแน่นอนครับ รู้ รู้เลยครับ เลขสาม แป๊บครับ เขียนจำไม่ค่อยได้ครับ แต่แบบจำได้เยอะขนาดนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ ลีด เออ มันทับไง ลีด เนี่ย ดอทปุ๊บอะ ซี ซี ไม่พอ ซี ซี ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ครับ ซี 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 อันนี้ก็เป็นพอร์ต <laughs> พอร์ต เฮ้ย พอร์ต หนึ่งสอง เอ่อ สามศูนย์หกเก้าแปด นะครับ อ่า ก็นะครับ ก็เร็วๆเลยครับ <laughs> ปวดขี้เลยอะ แม่ง อยู่ดีๆขุดนะครับ ก็ตัว C ครับ โอ๊ยหนักปะ เป็นแบบ เครสตัว C นะครับ เกี่ยวไหมครับ นะครับ ก็จะไม่มีอย่างอื่นมากมายนะครับ เป็นเกี่ยวกับไม้ทั้งนั้นเลยครับ ก็จะให้ดูอีกรอบแล้วกันนะฮะ มันมีลูกศรกันใช่ป่ะ โอเค โอเค ไม่มีอะไร ไม่ดิต้องเจ๋งๆไปเลย นะครับ คือเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้นะครับ อย่างเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ ขวดตัวซี ก็นะครับ อาจจะทำอะไรเพิ่ม แล้วทำแบบใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วแบบดีๆเลยฮะ นะครับ อันนี้เป็นทางที่ดีที่สุดครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ชื่อ Minecraft ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ แบบ นอนสวัสดีครับ ไปละโอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ